ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki คุณผู้ฟังคะ ลองนึกถึงโทรศัพท์มือถือของเราดูนะคะ เราคงไม่คาดหวังให้มันทำงานได้ทั้งวัน ถ้าแบตเตอรี่เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เราจะรีบหาสายชาร์จทันที แล้วร่างกายของเราล่ะคะ บ่อยครั้งที่เราทุ่มเททุกอย่างให้กับเป้าหมาย การงาน ครอบครัว จนลืมไปว่าสุขภาพและพลังงานคือแบตเตอรี่ของชีวิตเรา ถ้าแบตหมด ทุกอย่างก็ต้องหยุดค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีง่ายๆ ในการกลับมาให้ความสำคัญกับการชาร์จแบตให้กับตัวเองกันค่ะ เสาหลักข้อแรกในการชาร์จพลัง คือการนอนหลับค่ะ การนอนไม่ใช่ความขี้เกียจนะคะ แต่มันคือช่วงเวลาที่ร่างกายและสมองได้ซ่อมแซมตัวเอง ลองตั้งเป้านอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะพบว่าพลังสมองและอารมณ์ในวันรุ่งขึ้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เสาหลักข้อที่สอง คือการเคลื่อนไหวค่ะ หลายคนคิดว่าเวลาเหนื่อยๆต้องอยู่นิ่งๆ แต่ความจริงแล้วการขยับตัวเบาๆ จะช่วยสร้างพลังงานค่ะ ไม่ต้องถึงกับไปวิ่งมาราธอนนะคะ แค่เดินเล่นสัก สิบห้า นาที หรือเปิดเพลงโปรดเต้นในห้องก็ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นได้แล้วค่ะ และเสาหลักข้อสุดท้าย คืออาหารที่เราทาน ลองคิดง่ายๆว่า ร่างกายคือรถยนต์ ถ้าเราเติมน้ำมันคุณภาพต่ำ รถก็วิ่งได้ไม่ดีใช่ไหมคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรยุ่งยากค่ะ แค่ลองดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น และเพิ่มผักหรือผลไม้เข้าไปในมื้ออาหารอีกสักหนึ่งอย่าง ร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณแน่นอนค่ะ การดูแลสุขภาพและพลังงานไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้ป่วย หรือรอให้หมดไฟก่อนนะคะ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องทำทุกวัน เหมือนกับการชาร์จแบตมือถือของเรา เพราะตัวเราคือทรัพย์สินที่ล้ำค่า การลงทุนกับสุขภาพและพลังงานคือการลงทุนที่ดีที่สุด ที่จะให้ผลตอบแทนกับเราไปตลอดชีวิต อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณค่ะ